สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่แล้วนะครับ เวลาเราพูดถึงองค์กรธุรกิจเนี่ย มันมีคำว่ากลยุทธ์ มันมีความว่ากระบวนการทำงาน โครงสร้างองค์กร แผนธุรกิจอะไรต่างๆ พวกเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ร้อยเรียงของเรื่องราวที่เป็นตรรกะทั้งสิ้น สิ่งต่างๆที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จเนี่ย มันล้วนจะต้องสนับสนุนไปด้วยข้อมูล ไปด้วยเหตุด้วยผล เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่คนในองค์กรโดยเฉพาะในระดับบริหารเนี่ยจะทำงานโดยใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะในการนำธุรกิจในการนำองค์กรเป็นหลัก ซึ่งฟังแบบนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องถูกไหมฮะ แต่ประเด็นก็คือว่า กลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนให้แผนธุรกิจเองกระบวนการทำงานเองมาตรฐานต่างๆเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่องค์กรต้องการได้ มันคือคนครับ และแน่นอนคนเนี่ยไม่ได้มีแค่ตรรกะอย่างเดียว มันมีชิ้นหนึ่งซึ่งมันทำให้คนเป็นคนทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์ ก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นคำที่ใครหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างาน โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยพยายามจะหลีกเลี่ยง ไม่อยากไปแตะมัน เพราะมองว่าเรามาทำงานกัน เรามาเป็นมืออาชีพกัน แต่ในความเป็นจริงมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ และโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ที่ความซับซ้อนของธุรกิจมีมากขึ้น ความซับซ้อนของมิติของความเป็นคนในงานก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกัน เหตุและผลตรรกะเพียงอย่างเดียวเอาไม่อยู่ครับ อันวันนี้เราจะมาดูกันดีไหมครับว่าทำไมการที่เราให้ความสำคัญกับเหตุผล ใช้มันในการทำงาน ใช้มันในการสื่อสารการพูดคุยอย่างเดียวเนี่ยหรือการแก้ปัญหามันอาจจะไม่ work มันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาอื่นๆอีกมากมายในที่สุด อันแรกเลยนี่นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีคำสองคำด้วยกัน คำว่า logical intelligence ซึ่งหมายถึงความฉลาดในการใช้ตรรกะนั่นเองนะครับ ซึ่งคนที่เป็นผู้นำในองค์กร หรือแม้กระทั่งคนทุกๆคนในองค์กรควรจะมี เพราะมันใช้แก้ปัญหา มันใช้วางกลยุทธ์ ใช้การวางแผน ใช้ในการวิเคราะห์ ใช้ในการทำงาน เวลาอธิบายอะไรให้ใครฟัง ไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กรหรือลูกค้า มันก็ต้องใช้เหตุผลใช้ตรรกะเป็นตัวอธิบาย ไม่ได้ผิดอะไรครับ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่จะพาองค์กร พาคนในองค์กรที่เต็มไปด้วยตรรกะ แล้วก็ความรู้สึกด้วยเนี่ย มันต้องมีอีกคำหนึ่งด้วยก็คือ emotional intelligence ด้วย ความฉลาดทางอารมณ์ด้วย ความที่เราจะเข้าอกเข้าใจคนอื่น การที่เราจะฟังคนเป็น ฟังทั้งเหตุและผล ฟังทั้งความรู้สึก เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า logical intelligence กับ emotional intelligence เนี่ย มันมีความสำคัญทั้งคู่นะฮะ ตราบใดที่เรายัง มีคนเป็นกลไกสำคัญในองค์กรอยู่ เพราะในการทำงานมันยังมีเรื่องของความเครียด มันมีเรื่องของความขัดแย้ง หรือความไม่พึงพอใจอะไรบางอย่าง ซึ่งบางทีก็เข้าใจได้ยาก แต่ผู้นำที่มีสองอย่างเนี่ยนะครับ อย่างสมดุลเนี่ย จะผ่านมันไปได้อย่างดีครับ เพราะฉะนั้นมีสองคำนะครับ แล้วผู้นำต้องตระหนักไว้เลยว่ามันมีสองอัน มันไม่ได้มีแค่อันเดียว ประการที่สอง เราต้องรู้ก่อนว่า เมื่อมนุษย์มาอยู่ด้วยกัน มันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง การที่คนหนึ่งจะไปเกี่ยวกับอีกคนหนึ่ง ทั้งในเชิงของงาน แล้วเวลาเรารู้จักกันเราอยู่ด้วยกันนานๆ มันก็อาจจะมีมิติอื่นๆ เข้ามาผสมด้วย แน่นอนครับ ถ้าในเรื่องของงาน เหตุและผล มันอาจจะช่วยได้ ในหลายๆกรณี แต่อุปสรรคของการทำงานร่วมกัน ในฐานะของมนุษย์เนี่ย บางครั้งความสัมพันธ์เรื่องอื่นที่มันไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวเนี่ย มันก็มีส่วน ในการที่ทำให้งานประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเหตุและผลอย่างเดียวเนี่ย มันเอาไปจัดการหรือเอาไปบริหารความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ครับ เขาต้องเข้าใจพลวัตเข้าใจ dynamics ของความสัมพันธ์ของมนุษย์ด้วย ทำไมลูกน้องถึงไม่ค่อยกล้าแสดงไอเดีย ไม่ค่อยกล้าแสดงความเห็น ก็อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกบางอย่าง อารมณ์บางอย่างที่มันมีอยู่ในจิตใจของเขา ความกลัว ความรู้สึกไม่ปลอดภัย มันยังมีอยู่ครับ และนั่นคือเรื่องของ อารมณ์ ความรู้สึกล้วนๆ ในส่วนที่3ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง พอเราบอกว่าองค์กรจะต้องปรับเปลี่ยน จะต้องเอาซอฟต์แวร์ตัวใหม่มาใช้งานแทนระบบการทำงาน manual การใช้กระดาษเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ หรือบางองค์กรจะต้องใช้ tech บางอย่างเข้ามาทดแทนมาเพิ่มเติมใช้ AI ใช้ Data Analytics ใช้ เทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่ เราก็คิดด้วยความเป็นเหตุเป็นผลถูกไหมครับว่าคนก็ต้องเปิดรับสิเพราะมันทำให้งานเขาดีขึ้นมันทำให้องค์กรประสบความสำเร็จมากขึ้นและเมื่อองค์กรประสบความสำเร็จคุณก็น่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคิดด้วยตรรกะ แบบนักบริหารมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้คนก็น่าจะต้อนรับมัน แต่ในความเป็นจริงอย่างที่เราทราบกันครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในองค์กรน่ะ มักจะไม่ค่อยราบรื่น ก็เพราะมิติของมนุษย์และมิติของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยแหละครับ มันมีความกลัว เขากลัวอะไรเขากลัวความไม่แน่นอน เพราะมันเคยมาแบบนี้ตลอดแล้วอยู่มันจะต้องมีขึ้นมีลงมีขุมีขระ uncertainty มันเกิดขึ้นเพราะเขาไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ความรู้สึกก็อาจจะนำพาไปสู่ความกลัวเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงมันนำมาซึ่งความรู้สึกอะไรบางอย่าง อารมณ์อะไรบางอย่างเช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจะนำไปสู่อารมณ์ในการต่อต้าน การแสดงความฉุนเฉียว ความไม่พอใจ ถ้าผู้นำบริหารจัดการได้ไม่ดี นั่นอย่างที่เราได้เคยพูดใน EP เก่าๆใช่ไหมว่าเรื่องการบริหารการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมี2เส้น ก็คือเรื่องของ technical side แล้วก็เรื่องของ people side นั่นเอง ส่วนที่4เป็นส่วนที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราพบมากมายในปัจจุบันเลย ก็คือเรื่องของความเครียด หรือเรื่องของสภาวะหมดไฟ สภาวะเบิร์นเอาท์ต่างๆ ถ้าเราใช้เหตุใช้ผลเป็นหลัก งานแค่นี้ คนอื่นเขาทำได้ พี่ๆเขาทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้ ทำไมเราถึงเครียดกว่าคนอื่น ทำไมเราถึง เบิร์นเอาท์ และหลายๆคนก็พยายามจะบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ด้วยเอาตรรกะเอาเหตุเอาผลมา ซึ่งบางครั้งแทนที่มันจะทำให้สถานการณ์คลี่คลาย มันอาจจะไปทำให้ปัญหามันหนักขึ้น เรื่องของปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตในที่ทำงานเป็นปัญหาที่สำคัญ ที่มีมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของความที่ผู้นำไม่สามารถที่จะบริหารจัดการในเรื่องของตรรกะและเรื่องของ emotion ได้อย่างดี เช่นเดียวกัน อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเบิร์นเอาท์อะไรเป็นสาเหตุทำให้คนเกิดความเครียดมากกว่าที่ควรจะเป็นในที่ทำงาน และเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่5ว่าทำไมการใช้เหตุผลอย่างเดียว มันอาจจะไม่พอ ก็คือเรื่องของภาวะผู้นำนั่นเอง เวลาคนเป็นผู้นำเนี่ยก็มักจะคิดว่าหน้าที่ก็คือ เป็นผู้วางกลยุทธ์ วางแผน กำหนดทิศทาง กำหนดนโยบาย ออกแบบกระบวนการทำงาน กำหนดตัวชี้วัดอะไรก็ว่าไปพวกนี้ เราคิดว่านั่นมันเพียงพอแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วบทบาทของผู้นำ หรือภาวะผู้นำจริงๆเนี่ยมันหมายถึงคนที่สามารถที่จะ ทำงานในเชิงของ เนื้องานและในเชิงของ รายละเอียดของคนได้ด้วย ดังนั้นคำว่า leadership หรือภาวะผู้นำมันไม่ได้หมายถึงเรื่องของ ทักษะในงานอย่างเดียวแล้วนะครับ หรือการบริหารแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันหมายถึงความสามารถในการที่จะดูแลอารมณ์ความรู้สึกของคนในองค์กรได้อย่างดีด้วยเช่นเดียวกัน การที่ทำให้ทีมงานได้รู้สึกว่าได้รับการชื่นชม ได้รับการ สนับสนุน ได้รับการยอมรับ เขามีคุณค่า เขามีตัวตน เขาบีลองในองค์กรพวกนี้ อันนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึก เรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลย อันผู้นำก็จะต้องมีทั้งสองอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่ เข้าใจในเรื่องอะไรที่เป็นลอจิกอย่างเดียว อีกด้านหนึ่งก็สำคัญแล้วต้องบอกว่าไม่แพ้กันเลย และนี่เป็น 4-5 ด้านเลยครับ ที่เป็นตัวบอกว่าในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ย การใช้เหตุและผลอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ หรือการใช้เหตุและผลใช้ตรรกะไปแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์เกี่ยวกับความรู้สึกเนี่ย มันอาจจะเป็นเส้นที่ขนานกันเลยก็ได้ครับ แล้วตรงนี้มันก็จะไปสร้างปัญหาอื่นๆอีกหลายๆอย่างที่ตามมาในองค์กรนั่นเองครับ อ่ะแล้วเราจะทำยังไงดี EP หน้าเราจะมาดูกันครับว่าเราจะมา balance มันได้ยังไง ระหว่างตรรกะกับอารมณ์ความรู้สึก เพื่อใช้ทั้งสองอย่างเป็นประโยชน์ในการทำงานในการทำธุรกิจครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ